โอ้ย โอ้ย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  โอ้ แรงกันนะ
ก่อนจะไม่ล้มสักหน่อย
เต็มกล้องเลยจิ๊บหายไหนล้มอ่ะ กูจะไม่ล้มสักหน่อยไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึง
กูล้มเพราะไอ้ไหนนี่แหละ
เฮ้ยดูไว้ดูไว้นั่งก่อนนั่งก่อน
ไอ้สัตว์
โอ้
หนึ่ง
อะไรวะ
เออ
ล้มเพราะไอ้ไหนเนี่ย
บอกแล้วอย่ามาขี่ใกล้ๆหูวิ่งวิ่ง
เขาบอกว่ามันมีเหตุ
กูไม่น่าตามมันเลย
โอ้ อะไรวะเนี่ยแต้มทำงี้ได้ไงเนี่ย
เขาบอกว่ามีเหตุ
เนี่ยเห็นปะเนี่ย
ล้มแบบโอ้น่าเกลียดมากอะดู
ชนท้ายผมล้มอ่ะ
โอ้หัวแถวเนี่ย
ก็มึงเล่นขวางถนนเลยแล้วกูจะไปไหนอ่ะ
ไปช่วยโอ๊ตหน่อย
แม่งขวางถนนเลยแล้วกูจะไปอยู่ไหน
ชนในไหนเต็มๆอะ ดีนะใส่หมวกกันน็อกอะ
เอาจากกบภูเขา
มือเต็มมือเต็ม
รถแรงชนท้ายล้มอ่ะโอ้
หัวแถว
เอาอีกแล้ว
ไหนหัวแถว อ่ะเจออาร์มหัวแถวเข้าไป
กูจะไม่โดนสักหน่อย
เต็มเต็มอ่ะ
โดนพอยไหนนี่เองไอ้เหี้ย
ขับมาตั้งนานไม่ล้ม
หน้าใช่ไหม
ไอ้นู่นล้มก่อนลื่นขวางทาง
ไอ้ไหนขวางหน้า
ไอ้ไหนขวางทางอะดิ
ไอ้นี่ซัดไปตับ
โอ๊ตดึงขึ้นหน่อยนะโอ๊ตตัว
เอาคู่เลยเหรอ
ชนคู่
ดึงขึ้นงาขึ้นเลย
โอ้โหหน้ากากแตกที่หายป่วงเลยมั้ง
ได้แต้มสมใจ
ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก
เฮ้ยหน้ากากแตกเว้ย
ฮะแล้วกลับไป
หน้ากากเฮ้ยได้เปลี่ยนหน้ากากแล้วเว้ย
เดี๋ยวมันลงโลกเร็ว
กูว่าได้ทำป้ายเบอร์แล้วว่ะ
ไหน
โอ้ยแค่พับไม่กอดเฉย โดนสั่งสติ๊กเกอร์ใหม่อีกแล้วกู
โอ้ โอ้ย น้องสู
มาไม่ได้กันไหนจ้าเมียโทรมา
โดน
เรามาของเราดีๆ
เมียโทรมาเหรอ
เอ้ามึงเอามาไม่ดีไหน มึงอะล้มขวางกู
ขี่กับคนอื่นไม่ล้มขี่พวกเดียวกันล้ม
เดี๋ยว
นี่ไงนี่ไง
ร้อนเต็มเต็มเจอกล้องเต็มเต็ม
เนี่ยเรื่องนะ
เต็มกล้องเลยไหนกำลังบอกเฮ้ยไหนได้เข้ากล้องกูแล้วเว้ยพอเข้าปุ๊บล้มปั๊บเลย
อะไรมั่งมีน้ำไหม
เอาไปอย่าติดเยอะ
ทำกูเสียชื่อเสียงหมดเลยไงพี่เอา
เออ
ว่าอยู่เนี่ยผม